สำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นให้พืชเนี่ยสามารถที่จะแตกรากได้ดีขึ้นระบบรากของพืชแข็งแรงขึ้นจะทำให้พืชสามารถหาอาหารได้ดีขึ้นและส่งผลให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับวิธีการทำนะครับเตรียมถังหมักแล้วก็มีน้ำสะอาด50 ลิตรใส่ปุ๋ยคอกลงไป3ส่วนนะครับหรือ3กิโลตัวมูลสัตว์เนี่ยจะมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูงเติมกากมันลงไป1กิโลช่วยในการเร่งปฏิกิริยาได้เป็นอย่างดีเติม ตัวรำข้าวลงไปนะครับรำข้าว1ส่วนเติมกากน้ำตาลลงไปใช้ประมาณ10 ลิตรจะเป็นแหล่งพลังงานแหล่งอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ใส่ตัวจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ควบคุมโรคพืชในวันนี้เราจะใช้เป็นไตรโคเดอร์มาใช้2ช้อนพูนๆเลยคนให้เข้ากันการคนจะทำให้วัสดุต่างๆรวมตัวกันแล้วก็เข้ากันได้ดีขึ้นจากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับถือว่าเสร็จวิธีการทำนะครับเราจะหมักเป็นเวลา3วันซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เราหมักและก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งานในวันนี้นะครับเราจะมาใช้กับนาข้าวนะครับซึ่งเราจะเปิดน้ำใส่ข้าวพื้นที่1ไร่นะครับเราจะใช้น้ำหมัก5ลิตรสำหรับท่านที่ทำเกษตรแบบพึ่งตนเองหรือเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทดลองใช้ดูนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีน้ำหมักชีวภาพกระตุ้นรากสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักชีวภาพกระตุ้นราก สำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้พืชเนี่ยสามารถที่จะแตกรากได้ดีขึ้นระบบรากของพืชแข็งแรงขึ้นจะทำให้พืชสามารถหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับเนื่องมาจากว่าวัตถุดิบทั้งหมดที่เรานำมาใช้ถ้าเกิดการหมักการย่อยสลายที่สมบูรณ์แล้วเราก็จะได้ธาตุอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนกรดอะมิโนและฮอร์โมนต่างๆรวมไปถึงพวกจุลินทรีย์อีกเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นประโยชน์และส่งผลให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีสามารถทำให้พืชมีความแข็งแรงนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังจะเติมในส่วนที่เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถควบคุมโรคพืชนะครับโดยเฉพาะโรคที่เกิดจากเชื้อราที่อาศัยอยู่ในดิน จึงทำให้พืชเนี่ยมีการปลอดโรคมีการเจริญเติบโตที่ดีสามารถที่จะให้ผลผลิตที่ดีได้ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์เราจะใช้3ส่วนนะครับหรือ3กิโลไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลควายก็สามารถใช้ได้นะครับตัวมูลสัตว์เนี่ยจะมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ต่างๆอีกจำนวนมากต่อมาก็จะเป็น รำข้าวนะครับรำข้าวก็จะมีธาตุอาหารวิตามินเกลือแร่ต่างๆเราจะใช้1ส่วนซึ่งตัวรำข้าวเองอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเราจะใช้ในเรื่องของการขยายเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นกากมันนะครับตัวกากมันเราจะใช้เป็นตัวเร่งให้เกิดปฏิกิริยาให้จุลินทรีย์สามารถขยายตัวได้ดีขึ้นสามารถที่จะดึงเอาคุณสมบัติของธาตุอาหารต่างๆออกมาใช้งานได้เร็วขึ้นซึ่งเราจะใช้ใน ปริมาณ1กิโลหรือ1ส่วน แล้วก็จะมีกากน้ำตาลนะครับ ตัวกากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์สามารถที่จะขยายตัวได้เร็วขึ้น ขยายตัวได้เยอะขึ้น กากน้ำตาลเราจะใช้จำนวน 10 ลิตรนะครับ ต่อมาก็เป็นจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ในกลุ่มที่ใช้ควบคุมโรคพืชนะครับ โดยเฉพาะเชื้อที่อยู่ในดินนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นพอ3หรือถ้าเกิดไม่มีพอ3เราสามารถที่จะใช้เป็นไตรโคเดอร์มาแทนก็ได้ โดยปกติแล้วเราจะใช้พอ3เราก็จะใช้เป็นปริมาณ1ซองนะครับ หรือถ้าเป็นไตรโคเดอร์มาเราก็จะใช้ปริมาณ2ช้อนนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เราเตรียมถังหมัก แล้วก็มีน้ำสะอาด 50 ลิตรนะครับ เมื่อเราเตรียมถังหมักแล้วก็น้ำสะอาดเรียบร้อยนะครับ ให้เราใส่ปุ๋ยคอกลงไป ปุ๋ยคอก 3 ส่วนหรือ 3 กิโลเราใส่ลงไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ เมื่อเราใส่ปุ๋ยคอกลงไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมกากมันลงไปนะครับ ตัวกากมันสำปะหลัง 1 กิโลนะครับ ตัวนี้จะช่วยในการเร่งปฏิกิริยาได้เป็นอย่างดีนะครับ เนื่องมาจากว่าการหมักกากมันสำปะหลังนะครับ จะทำให้เกิดแอลกอฮอล์ซึ่งตัวแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปดึงเอาคุณสมบัติของ มูลสัตว์คุณสมบัติของรำนะครับ ออกมาได้เร็วขึ้นนะครับ มันจึงทำให้น้ำหมักเราเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้เร็วขึ้น จากนั้นเราก็จะเติม ตัวรำข้าวลงไปนะครับรำข้าว1ส่วน สำหรับรำข้าวนะครับรำข้าวเนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารต่างๆ วิตามินเกลือแร่นะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เป็นประโยชน์ต่อระบบราก เป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการงอกของพืชได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นแหล่งอาหารให้กับพืชนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะใช้เป็นตัวเพาะเลี้ยงสำหรับ จุลินทรีย์ในกลุ่มที่ใช้ควบคุมโรคพืชด้วยนะครับจากนั้นเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปนะครับ ซึ่งกากน้ำตาลเราจะใช้ประมาณ10 ลิตรนะครับสำหรับกากน้ำตาลนะครับ ตัวกากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงาน แหล่งอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ช่วยให้จุลินทรีย์สามารถที่จะขยายตัวได้ดีขึ้นนะครับ ขยายตัวได้เร็วขึ้น และมีปริมาณที่เยอะขึ้น มีจำนวนที่เยอะขึ้นด้วย และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะสามารถที่จะควบคุมกลิ่นของน้ำหมักได้เป็นอย่างดี จากนั้นเราก็จะใส่ตัวจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ควบคุมโรคพืชนะครับ ในวันนี้เราจะใช้เป็นไตรโคเดอร์มานะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีไตรโคเดอร์มาก็สามารถที่จะใช้เป็นสารเร่งซูเปอร์พอ3ได้นะครับ ในปริมาณที่เราใช้ถ้าเป็นไตรโคเดอร์มาเราจะใช้ 2 ช้อนพูนๆเลย ส่วนถ้าเป็นสารเร่งซูเปอร์พอ3เราก็ใช้ 1 ซอง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุมโรคพืชทำให้รากพืชมีความแข็งแรงนะครับ ไม่เกิดโรคได้ง่ายนะครับ ซึ่งเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคพืชส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อที่อยู่ในดินนะครับ ตัวนี้เราก็จะหมักแล้วก็สามารถที่จะขยายเชื้อไปพร้อมกับน้ำหมักชุดนี้ได้เลย จากนั้นให้เราใช้อุปกรณ์ในการคนนะครับ จะเป็นไม้ก็ใช้เป็นไม้ที่สะอาดนะครับ เราสามารถที่จะคนให้เข้ากัน การคนจะทำให้วัสดุต่างๆรวมตัวกันแล้วก็เข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับ ถือว่าเสร็จวิธีการทำ ครับ ตัวนี้เราก็จะปิดฝาให้สนิทนะครับ กันพวกแมลงต่างๆ ลงไปวางไข่นะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับเราจะวางถังหมักไว้ในที่ร่มนะครับเราจะหมักเป็นเวลา3วันซึ่งใน3วันเราจะทำการคนทุกวันนะครับเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นหลังจากหมัก3วันแล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยซึ่งวันนี้เราจะพามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างตัวนี้ก็คือเราหมักไว้ก่อนแล้วก็เราใช้งานอยู่เป็นประจำ จะมีอยู่ถังหมักอยู่ตัวนึงนะครับซึ่งเราจะ ถ้าเกิดเราจะสังเกตจุลินทรีย์ตัวนี้จะเป็นการขจายตัวได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะหอมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เราหมักและก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับซึ่งเราก็ใช้งานอยู่เป็นประจำลักษณะของสีก็คือจะเป็นน้ำสีน้ำตาลและมีความหอมนะครับแล้วก็จะมีฝ้าขาวๆขึ้นด้านบนด้วย สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งให้เราทำการคนก่อนเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยกระจายตัวได้อย่างทั่วถึงนะครับ คนเสร็จแล้วก็สามารถที่จะตักไปใช้ได้เลย หลังจากที่เราคนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตักไปใช้งานนะครับวันนี้เราก็จะตักไปใช้กับนาข้าวนะครับซึ่งเราจะเปิดน้ำใส่นาข้าวแล้วก็จะปล่อยตัวน้ำหมักสูตรนี้ไปด้วยเลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานในวันนี้นะครับเราจะมาใช้กับนาข้าวนะครับซึ่งเราจะเปิดน้ำใส่ข้าวนะครับแล้วก็จะเติมน้ำหมักสูตรนี้ลงไปได้เลยนะครับซึ่งในอัตราส่วนการใช้ในการปล่อยใส่นาข้าวก็คือพื้นที่1ไร่นะครับเราจะใช้น้ำหมัก5ลิตรปริมาณน้ำไม่ได้กำหนดว่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะปล่อยน้ำให้เต็มนาได้เลย ซึ่งการใช้งานเราก็จะค่อยๆ เทลงไปนะครับเทลงไปเป็นช่วงเป็นช่วงตัวนี้จะมีความสะดวกสบายในการใช้งานมาก ครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับถ้าเป็นการปล่อยไปกับน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้กับนาข้าวนะครับหรือจะเป็นแปลงที่เราปลูกผักไม่ว่าจะเป็นพวกผักก้านจองผักบุ้งแก้วต่างๆนะครับที่ต้องอาศัยน้ำขัง ตัวนี้เราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้เลยตัวความถี่ในการใช้งานนะครับเราสามารถใช้งานได้สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นให้ระบบรากของต้นพืชต้นข้าวมีความแข็งแรงนะครับสามารถหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเติมธาตุอาหารเติมจุลินทรีย์ลงไป สำหรับการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นพืชที่ไม่มีน้ำขังนะครับหรือเรารดน้ำเป็นประจำแต่ไม่มีน้ำขังตัวนั้นเราสามารถที่จะผสมน้ำฉีดพ่นหรือผสมน้ำราดรดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการผสมน้ำฉีดพ่นหรือราดรดเราจะใช้ในอัตราส่วน น้ำหมัก100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับสามารถที่จะลดได้ทุก2สัปดาห์นะครับหรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ และช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับก็คือเราจะไม่ใช้ในช่วงที่มีแดดจัดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีจุลินทรีย์ค่อนข้างที่จะมากนะครับเราต้องการที่จะให้จุลินทรีย์เข้าไปปรับโครงสร้างดินเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการแตกรากได้ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดโดนแสงแดดจัดจนเกินไปนะครับจุลินทรีย์จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพซึ่งน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับถ้าต้องการที่จะให้เขาแตกรากใหม่ให้เขามีความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ไม่เกิน6เดือนนะครับเนื่องจากมีการเกิดแอลกอฮอล์เกิดจากตัวกากมันสำปะหลังนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเราหมักไว้นานจนเกินไปจะทำให้เป็นโทษต่อพืชนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำน้ำหมักกระตุ้นรากสูตรนี้นะครับสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ทำให้พืชมีความแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีและก็ สามารถที่จะให้ผลผลิตที่ดีได้ นอกจากนี้แล้วยังเป็นการช่วยในเรื่องของการลดการควบคุมพวกเชื้อต่างๆที่เป็นสาเหตุของโรคพืชที่อยู่ในดินนะครับตัวนี้จะช่วยทำให้พืชมีความแข็งแรงไม่เป็นโรคได้ง่ายสำหรับท่านที่ทำเกษตรแบบพึ่งตนเองหรือเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทดลองใช้ดูนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำและใช้งานดูได้นะครับทางสวนของเราก็ใช้สูตรนี้อยู่เป็นประจำนะครับเพื่อที่จะช่วยให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีน้ำหมักชีวภาพกระตุ้นรากสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ